เผยโฉมทางการ OPPO Find X8 Ultra และ OPPO Find X8s Series ก่อนเปิดตัว 10 เม.ย.นี้ ล่าสุดทาง OPPO ได้เผยโฉม OPPO Find X8 Ultra และ OPPO Find X8s Series อย่างเป็นทางการแล้วครับ หลังจากที่ได้ประกาศวันเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และทยอยปล่อยทีเซอร์ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะได้เห็นดีไซน์ครบทั้ง 3 รุ่นเลยครับ จากในทีเซอร์นี้เกี่ยวกับดีไซน์ของทั้ง 3 รุ่นมีตามนี้ครับ OPPO Find X8 Ultra ปรับดีไซน์กลับมาใช้จอแบนกรอบเครื่องเหลี่ยม ลดความโค้งลงอย่างชัดเจน อัปเกรดกล้องหลังชุดใหม่ ด้วยเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนและหน้าจอ 2K ที่มีขอบจอที่บางมาก สีไฮไลท์จะเน้นไปที่สีขาวเรียบหรูครับ ต่อกันที่รุ่น OPPO Find X8s เครื่องเล็กเน้นความคล่องตัว ชูจุดเด่นเรื่องขอบหน้าจอที่บางแค่ 1.25 มิลลิเมตร มีดีไซน์หน้าจอฝาหลังแบบแบนราบ วางตำแหน่งกล้องใหม่ สมมาตรซ้ายขวา กรอบเครื่องเหลี่ยม เปลี่ยน Alert Slider เป็นปุ่ม Action ที่สั่งงานได้หลากหลายขึ้น รวมถึงเรียกใช้งาน AI ได้ด้วยครับ โดยสีสันจะเน้นไปที่สีสดใสกว่ารุ่นพี่อย่างชัดเจน ในคลิปจะอวดมาด้วยกันทั้งหมด 4 สีคือ สีดำ สีขาว สีชมพู และสีฟ้า ส่วนรุ่นรองอย่าง OPPO Find X8s Plus ถูกให้ความสำคัญน้อยหน่อย เราเห็นแวบเดียวเท่านั้นเองครับ มีดีไซน์เหมือนกับ OPPO Find X8 ฝาหลังแบน มีโมดูลกล้องวงกลมพร้อมโลโก้ Hasselblad แต่จะได้สีใหม่อย่างสีม่วงที่โดดเด่นเข้ามาครับ ดูรวมๆแล้วดีไซน์ของ OPPO Find X8 Ultra กับ OPPO Find X8s Series เรียบง่ายขึ้น และมีความกลมกลืนขึ้น ซึ่งเชื่อว่าน่าจะถูกใจหลายคนแน่นอนครับ